สวัสดีครับ จะเจอกับพี่ชาติรังสิตแฟนเพจนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะครับ วันวิสาใช่ไหมวันวิสาขบูชานะครับ ส่วนพี่ชาติก็ยังทำงานนะครับจะเจอกันตอนเที่ยงเลยกับพี่ชาตินะครับ อยู่ว่าหลายครับเดี๋ยวลงเข้าปากมีเมนูอย่างไรครับ วันนี้นี่ครับเมนูเขา เมนูวันนี้เราก็ <laughs> นี่ครับ เพื่อนดูครับ สองห่อนี้แตกต่างกันยังไง อันนี้ก็คือส้มเนื้อ อันนี้คือส้มหมูนะครับ หนังยางเหมือนกันแต่สีนะครับ ต่างกันนะครับ อันนี้ดิบ อันนี้สุกนะครับ ส้มหมู ส้มเนื้อนี่ดิบ ส้มหมูนี่สุก ต้องขออภัยสำหรับคนไม่กินดิบด้วยนะครับนะ สำหรับใครที่เป็นวันหยุดวันนี้นะครับ วันวิสาขบูชานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ FC พี่ชาตินะครับร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับนะส่วนใคร อยากจะรวยพี่ชาติแนะนำนะครับ ไปกราบนะครับ หลวงพ่อที่มาดังในช่วงนี้ก็เป็นหลวงปู่ศิลาเนาะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนาะอยู่ที่เขาเรียกว่ากาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเป็นรูปปั้นหรือรูปเหมือนก็อยู่ถนนตัดใหม่4เลนกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับนะถ้าใครมีโอกาสก็ ไปนมัสการไปกราบหลวงพ่อได้ครับ จุดเด่นของหลวงพ่อคือจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าครับ หลวงปู่ศิลา ถ้าใคร เขาเรียกว่าต้องการความร่ำรวยนะพี่ชาติก็แนะนำนะก็มีหลายๆช่องหลายๆท่านก็ไปพี่ชาติก็เขาเรียกว่า ก็อยากมีครั้งหนึ่งนะต้องมีโอกาสนะไปกราบท่านเหมือนกันครับกับ รูปเหมือนก็ได้รูปปั้นของหลวงปู่นะครับหลวงปู่ศิลาดังมากพระอาจารย์ท่านนี้นะครับเนาะวันนี้ก็ มาทำคลิปนะครับอวยพรให้กับ FC แล้วก็เพื่อนๆของพี่ชาตินะครับชาวครีเอเตอร์ด้วยกันมา พี่น้องอย่าว่าหลาย เนี่ยมันจะมีหมูตอกด้วยนะ ชิมหมูตอกนะเพื่อนๆเคยเห็นหมูตอกนะ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะสไตล์แบบเนี้ยต้นกล้วยอ่ะ อร่อยอร่อย รสชาติมีข้าวเหนียวอยู่นะ นี่กับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวอยู่ แต่ก็ร้อนครับ แต่เพื่อพี่เพื่อน้องนะก็ FC พิชาตินะครับ แต่ก็ลมก็มีบ้างนะลมก็ เดี๋ยวขอแกะดูส้มเนื้อก่อน เนี่ยเพื่อน นะเนี่ยครับ ขออนุญาตเด้อผู้ใดบ่กินดิบครับ <coughs> เนี่ยของแท้อยู่เนี่ย พระเจ้า อร่อยมากเลย คุยกินคุยกินเนาะพี่น้องนะ คำใหญ่ๆ แล้ว เอาพริกเข้าไปเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่าแซ่บ อ่ะ ฮะ แซ่บๆ พี่น้อง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย อ่ะ กินเหมือนคนป่าคนสวนนะครับ นะ เนี่ย คำละเม็ดไปเลย สุดยอดอ่ะ
วันนี้เรามีแตงโมสดใหม่จากสวนมาจำหน่ายขาย
มีขายแตงโมด้วยอยู่ข้างหลัง <laughs> ขออภัยนะครับ มีเสียงแทรกเข้ามา <laughs> อ่ะ ไป เรามาดูส้มหมูบ้างเห็นไหมนะเพื่อนๆ เนี่ย ส้มหมูบ้าง โอ้โห เนี่ย แกะให้เพื่อนเห็นเลยเนาะ เนี่ย ส้มหมูอะ แกะแบบเรียวๆ เลยครับ เรียวๆ เลย กินแบบเรียวๆ เลยเนี่ย อันนี้ส้มหมูแบบส้มหมูสุกนะ เพื่อนดู เนี่ย ส้มหมูสุก อ่ะ บิเอาโลดพี่น้อง ใครรู้จักบิบ้าง <laughs> ภาษาอีสาน บิ แบ่งกันอะ แบ่งแยกอะ นะ เนี่ย แบ่งอย่างเงี้ย หักอย่างเงี้ย แบ่งอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าบิ บิ บิ เนี่ย ข้าวเหนียว โอ้ เปลือกครับ เนี่ย เหลือลูกสุดท้าย ลูกนี้ใหญ่โตมาก โอ้โห เหงื่อแตกเลย นะ เอา เพื่อพี่เพื่อน้องครับเนี่ย คุยคำเดียวโลด อ่ะ คุยคำเดียวเลยเนี่ย นะ พริกเม็ดใหญ่ๆ คุยคำเดียวเลยนะ อ่ะ ยังไม่หมดครับเพื่อนๆ เนี่ย หมูตอบ อ่ะ สุดจัด ปลัดไม่ได้บอก พี่ชาติบอกเอง <laughs> นะ FC กินนำกันครับ เนี่ย ย้ำอย่าลืมครับ ถ้าใครต้องการความร่ำรวยหรือเขาเรียกว่าอยากรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแนะนำนะครับ ไปกราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะ เป็นหลวงปู่ที่ดังมากตอนนี้นะ แต่ก่อนพระหลวงปู่อ่ะไม่ชอบความวุ่นวายอยู่หน้าโลกออนไลน์อะไรหรอกนะแต่ตอนนี้ทำไมหลวงปู่ถึงอยู่โลกออนไลน์เพราะว่าจริงๆหลวงปู่ดังมานานนะเพราะว่าหลวงปู่อ่ะจริงๆชอบวิเวกเป็นพระสายเขาเรียกว่าสายแต่ก่อนอ่ะ เป็นสาย พระนักเทศน์นะเนาะ ก่อนจะมาเป็นสายพระป่า นะพระป่าเดินเขาเจริญรอยตามหลวงปู่มั่นปุริทัตโตนะ ตอนนี้ที่ท่านอยู่วัดเนี่ยเพราะว่าท่านอายุมากแล้วชราแล้ว70 กว่าแล้วไปไหนไม่ได้ก็เลยต้อง อยู่วัดทีนี้มันก็เลยเป็นความโด่งดังเลยทีนี้เนาะแต่ก่อนท่านก็ดังนะแต่ว่าท่านไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบปลีกวิเวกอะไรพวกนี้นะ ถ้าสื่อไปอย่างเงี้ยหลวงปู่จะหนีเลย <laughs> หนีไปจำวัดนู้นวัดนี้เดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แม้กระทั่งข้ามไปประเทศลาวนะ ถ้าสายธรรมยุทธ์นะสายแบบหลวงปู่มั่นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นจะไปถ้ำอะไรภูเขาควายที่ประเทศลาวต้องผ่านนะว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณเลยหลวงปู่ต่างๆนะหลวงพ่อต่างๆหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่น หลวงปู่ศรีทัศน์นะครับสายหลวงปู่มั่นปริทัตโตนะ หลวงปู่แหวนอะไรพวกนี้นะครับบอกเลยว่า ภูเขาควายอ่ะต้องเคยไป นั่งกรรมฐานนะ ถ้าพี่ชาติจะแนะนำนะครับไปเลยถ้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วมันจะมีออกจากตัวกาฬสินธุ์มามันจะเป็นเขาเรียกว่าเส้นเลี่ยงเมืองนะ เส้นเลี่ยงเมืองเราไปถนนสี่เลนไปมุกดาหารนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แต่แนะนำ เส้นตัดใหม่ระหว่างกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะ ความยาวประมาณ100 โลนะระยะห่าง มันเป็นถนนสี่เลนตัดใหม่มันไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันแนะนำให้เพื่อนๆเติมน้ำมันเต็มถังนะครับเพราะว่าระยะจากกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารประมาณ80 โลมันจะมีปั๊มน้ำมันกิโลเมตรที่80เลยนะพี่ชาติเคยไปครั้งหนึ่งเพราะพี่ชาติเคยเดินทางจากกาฬสินธุ์แล้วไปที่นครพนมนะไปมุกดาหารไปนครพนม จะไปถึงพระธาตุพนมเลยนะครับนะพระธาตุพนมแล้วเข้าจังหวัดนครพนมนะครับนะเพราะว่าพระธาตุพนมอยู่อำเภอธาตุพนม จากธาตุไปถึงตัวนครพนมอีก60 โลนะครับ กาฬสินธุ์ ไปมุกดาหารประมาณ80 ถึง 100 โลแล้วก็จากมุกดาหารไป อำเภอธาตุพนมอีกประมาณน่าจะประมาณ30 โลนะแล้วก็ตัวจากพระธาตุพนมไปนครพนมอีกประมาณ60 โลโดยประมาณนะเนี่ย ประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าใครสนใจหรือใครต้องการที่แบบอยาก สร้างกำลังใจเนาะเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับไปกราบนมัสการ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากไลค์กดแชร์ให้กับพี่ชาติรังสิตแฟนเพจด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามครีเอเตอร์ทั้งที่ไม่ได้ติดตามและทั้งที่ติดตามนะครับที่กำลังใจที่คอยส่งกำลังใจ support พี่ชาติกดไลค์ให้กดแชร์ให้นะครับในคลิปทำกินอาหารเนาะ มียอดวิวก็ประมาณ 8,000 9,000 ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีพวกท่านไม่มี FC ไม่มีแฟนคลับก็ พี่ชาติก็ไม่สามารถ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับไม่มีกำลังใจอันนี้ได้กำลังใจจากครีเอเตอร์ด้วยกันสิ่งแรกครีเอเตอร์ด้วยกัน อันดับ2ก็คือเพื่อนที่ไม่เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเพื่อนแต่กด AI นำส่งไปข้างนอกแล้วก็กดไลค์กดดูหยุดดูกดดูคลิปให้กับพี่ชาตินะยังไงก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันนะครับทั้งที่เพื่อนไม่ได้ดูคลิปนี้หรือเพื่อนดูคลิปอื่นนะก็ขอบคุณนะส่วนเพื่อนคนไหนเข้ามาคอมเมนต์ก็พี่ชาติก็พยายามจะไล่ตอบให้นะครับท่านคนไหนตอบไม่ทันหรือมองไม่เห็นก็ AI โดนปิดกั้นก็ต้อง ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้ภายเดียวเป็น100 200คนได้อาจจะตอบได้3คนแล้วเว้นไว้2ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ